สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคน มื้อนี้แกงสิอ่อมไก่จ้า <laughs> พาเก็บผักพี่น้อง มื้อนี้ลมโชยโชย ลมโชยโชย เก็บผักชีผักหอม อ่อมใส่ไก่พี่น้อง เห็นบ่เพิ่นกำลังสิเลื้อยออก เลื้อยลงมา เพิ่นเป็นพุ่มเลื้อยงามๆเลยพี่น้อง เพิ่นกำลังแตก แตกเป็นพุ่มแหม สีม่วง เห็นบ่ เพิ่นกำลังเลื้อยออกมาแตก งามๆเลยนี่ ก่อนสิเก็บผักชมเชยดอกไม้เกินพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิร่วงโรยคือคนนี่ล่ะ เฒ่าแก่ก็สิคือคนล่ะดอกไม้เนาะพี่น้อง <laughs> กุหลาบกำลังงาม กุหลาบกุหลาบ อันนี้กำลังบานจ้าบาน นี่จั่งค่อยงามพี่น้อง สีอัน เห็นบ่ โอ้ย เบิ่งผักเทียมพี่น้อง ผักเทียมผักเทียมต้นใหญ่ๆ พ่อใหญ่เลาเอากีบใหญ่ๆเลย กีบใหญ่ๆปลูกเลาว่ามันจั่งค่อยหัวใหญ่ติดง่ายเลาว่าพ่อใหญ่เลย ผักเทียมพ่อใหญ่เลาปลูกหยังก็งามงามเนาะพี่น้องพ่อใหญ่ก็ได้ กำลังบานใหม่เลยผักชีกำลังขึ้น เอาอันนี้อันใหญ่แล้วไปอ่อมใส่ไก่ อ่อมใส่ไก่แล้วก็ปลูกเอาใหม่กินนำเรื่อยๆแหมพี่น้องผักชี อ่อมใส่ไก่แช่แข็งไว้ แช่แข็งไว้ถ้ากินหน้าหนาวพี่น้อง หรือว่าช่วงเก็บเห็ดน่ะบ่มีเวลาเฮ็ดกินเด้อพี่น้อง ตัดตัดตัด ทำความสะอาดฟ้าวไปเข้าป่า สั่วสิออกจากป่าเห็ดมา ตาลายย่างบ่ถูกสั่วสิมาเฮ็ดแนวกินอีก ยายวางแผนแบบนี้หน้าเห็ดหน้าผัก สิมาคั่วเฮ็ดแนวกินพอดีคางเหลือง <laughs> ช่วงหน้าผักเด้นี่ เฮ็ดแช่ไว้ ก็แซ่บคือเก่าเด้อพี่น้อง มันอยู่กับคนเฮ็ดแนวกิน แม่นว่าเฮ็ดแล้วแช่แข็งไว้เอามาอุ่นกินก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง เฮาต้องแบ่งเวลาแบบนี้ เพราะว่า ยายเคยนะ เคยแบบว่าออกจากป่าเห็ดมาบ่มีแนวกินหิว ลางเที่ยแบบหิวหลายนะพี่น้องบ่มีเวลาเฮ็ดกินนะ ส่ำนี้พอบ่อ่อมหนึ่ง พอหอมๆสิได้หลายแกงอยู่ มื้อวานได้หกเจ็ดถุงพี่น้องบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง แต่มื้อนี้สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง แกงแช่ไว้ ออกจากป่าเห็ด ก่อนสิไปก็เอาออกมาไว้เกิน บัดมาฮอดก็อุ่นใส่หม้อแกงกิน นึ่งข้าวเหนียวไว้ วางแผน ก็สิว่าจั่งซั้นยายเคยผ่านมาแล้วนะ หิวตาลายพี่น้อง คือว่าล่ะมันต้องมีบทเรียนเนาะ <laughs> มันต้องมีบทเรียน หน้าเห็ดอีหลีนี่บ่มีเวลากินข้าวเด้ เอ้ยบ่มีเวลาเฮ็ดกินเด้พี่น้อง แต่พ่อใหญ่บ่ยากนำเลาซื้อไส้กรอก ซื้อหมู ซื้อไก่แบบเขาหมักสำเร็จแล้วเอามาย่างบาร์บีคิวกินน่ะพ่อใหญ่บ่ยากนำเลา แต่สำหรับแบบว่าเฮากินแบบเลาบ่ได้คือมันสิหิวไว เฮาต้องอัดข้าวเหนียวกับแกงแบบอีสานลาวๆบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องมันอยู่ท้อง ถ้ากินแบบเลาช่วงเก็บเห็ดบ่ไหว หิวดู๋หิวบ่อย ต้องอัดข้าวเหนียวเข้าอย่างเดียว เบิ่ง ต้องเติมพลัง <laughs> เห็นบ่พี่น้อง ตอนยายถอน เพิ่นบ่ค่อยงามดอก แต่ยายสิค่อยถอนๆออก ค่อยๆแกงไปทีละนิดทีละหน่อยทีละหม้อสองหม้อเอาลงแช่แข็งไว้ก็ สิเอาผักชีมาหว่านอีกพี่น้อง ถอนออก เอาผักชีเอาอันนั้นอันนี้มาหว่านกิน ทยอยหว่านทยอยปลูกกินไปเรื่อยๆนะพี่น้อง ปีนี้ยายสิขี้คร้านปลูกผักแหน่ ใจหดหู่แต่อยากกลับบ้านน่ะพี่น้อง <laughs> เนี่ยเอาไปอ่อม ไปแกงไก่พี่น้อง มาเด้อมาอ่อมกินแกอ่อมไก่นำยาย มาเด้อพี่น้องสิอ่อมไก่ให้กินเนี่ย ใส่ข้าวคั่วแหน่เฮ็ดแขนอุ่นตุนอุลัวอุลัวข้าวเหนียวร้อนๆเนาะโอ้ยแซ่บใส่ใบมะกรูดเนี่ย ยายสิเอาผักกาดต้นนี้ไปใส่ หลายโพดพี่น้องเบิ่ง กำลังพู้นน่ะ ค่อยทยอยอ่อม คั่วไป เดี๋ยวสิกินบ่ทัน เบิ่ง ส่ำนี้ก็งามแล้วต้นเดียวก็พอเนาะพี่น้องทยอย นั่น งามอยู่จ้า เบิ่ง เพิ่นกำลังสิห่อบ่ ผักกาดห่อ <laughs> เข้ามาในบ้านแล้วพี่น้องเบิ่งดอกไม้งามบ่จ้าดอกโบตัน เอามาใส่แจกัน ดอกกุหลาบ เห็นบ่พี่น้องอันนี้ก็ไก่หมักพริก ล้นใส่หมักพริก ยายลวกแล้วเด้พี่น้อง ยายลวกน้ำไก่ถิ่ม ต้มน้ำไก่ถิ่ม อันนี้ไก่พี่น้องไก่ยายลวกแล้ว อันนั้นบักพริกก็ตำใส่แล้วพี่น้อง นี่ก็มาเบิ่ง ใบอัน ใบมะกรูดพี่น้อง ใบมะกรูด อันนี้ดอกหอม ดอกหอมก็สิเอาใส่นำกันพี่น้อง ใบมะกรูด ปลาแดกปลาร้า <laughs> อันนั้นก็ข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่วยายสิเอาใส่แกงยายมัก อันนี้ก็เป็นผักเนาะพี่น้อง หอมผักชีผักกาด อันนั้นยายพอในอันมักอื้อบ้านเฮาแหม่พี่น้อง พอได้แกงได้ลวกใส่แกงเห็ดเนาะ เบิ่ง ดอกไม้ งามเนาะพี่น้อง อันนั้นดอกอันนี้หอมคือดอกมะลิบ้านเฮาเลยพี่น้อง ดอกมะลิฝรั่งแต่หอมคือกันกับมะลิบ้านเฮานั่นล่ะ เพิ่นคือ เพิ่งจะออก อันนี้ก็ดอกโบตัน ดอกมะลิฝรั่งหอมหอมพี่น้อง ยายว่า เพิ่นหอมก็เลยเอามาอัน ใส่แจกันโรแมนติกจักหน่อย น้ำก็เดือดพดๆอยู่ เพิ่นละบ่เห็นหม้อบัดนี้ โดนใส่หมากพริกพี่น้อง โอ้กระเด็นกระดอน ใส่หลายๆใบมะกรูด บ่มีตะไคร้ก็บ่เป็นหยัง มีใดก็ใส่อันนั้นน่ะเนาะจ้าพี่น้อง ใส่ส่ำนี้ก็แซ่บ น้ำใต้ตอนก็แซ่บพ่อใหญ่เลามัก <laughs> น้ำใต้ตอน ปูใส่หม้อนี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดข้นๆเฮ็ดคือกันนี่ล่ะ น้ำหยอดอีกจักหน่อยกัน บ่แกงใส่น้ำหลายเลยพออุๆแอะๆพี่น้อง แซ่บน้อยแซ่บหลายตามใจจ้าจ้าผงชูรส <laughs> ปิดก่อนจ้า เดือดบลบๆๆๆพี่น้อง เอาปลาแดกใส่เกินบ่เอาใส่หลาย ย้านเพิ่นเค็ม ปลาแดกยายแซ่บแซ่บพี่น้อง ปรุง เพื่อสิเป็นสีเข้มๆ <laughs> เอาน้ำใส่อีกกันพี่น้อง เดือดบัดนี้ก็สิเอาผักใส่ พี่น้องเบิ่งปลาแดกยายถังน้อย ถังหนึ่งอีกตัวใหญ่ๆพี่น้อง ปีนี้บ่ได้ปลาบ่เป็นหยังปลาแดกยังอยู่สองถัง โอ้ยบ่เห็นปลาแดก อันนี้ปลาตัวน้อย เดี๋ยวมีอีกถังหนึ่งยายสิให้เบิ่ง เบิดไปแล้วสองถังยายก็กินปลาแดกดีดีพี่น้อง อันนี้ปลาตัวน้อย ยายเอาน้ำปลาเด้ น้ำปลาหมักพร้อม น้ำปลาทิพรส ทิพรส3ขวด4ขวดยายใส่ ยายบ่ได้เอาบักนัด มันแดงนำน้ำปลาเด้อพี่น้อง มันบ่ได้แดงนำบักนัดดอก มันแดงนำน้ำปลา น้ำปลาทิพรส น้ำปลายี่ห้อใดก็ได้ ขวดละ6บาทก็ได้พี่น้อง ใส่ปลาแดกแซ่บนัว เบิ่งพี่น้อง อันนี้ถังใหญ่เด้นี่ บ่หันถังน้อย เหลืออยู่สองถัง ปลาแดกจ้า แต่ว่าเพิ่นสิบ่ค่อยแดงปานใด เพราะว่ายายบ่ทันได้ปรุง โดนแล้วเลยลืมปรุงแหมพี่น้อง แต่ว่าความเค็มพอ ยายสิไปซื้อน้ำปลามาใส่จักสองขวด ทิพรสนั่นน่ะพี่น้อง แดงแป้ง รสชาติสิกลมกล่อมเลยเบิ่ง ปลาแดกโตใหญ่จ้า มาเด้อเอาไปหมก ยายบ่ได้ซื้อปลาแดกกินจักเทื่อ แต่เป็นหนี้คาโควิด เลยบ่ได้มีปลา บ่เป็นหยัง พุ้นน่ะเบิ่งพี่น้อง โตปลา น้ำแดงหน่อยๆ ยายสิไปซื้อน้ำปลามาใส่จักสองขวด ปรุง เนี่ยถังใหญ่เลยพี่น้องเบิ่ง ถังบักใหญ่นั่น ส่ำนี่ล่ะจ้า โชว์ปลาแดกส่ำนี่จ้า เดี๋ยวสิลืมแกงอ่อมไก่เนาะจ้า ใส่ผักชี มาเด้อ มากินข้าวนำยายพี่น้อง ซิมกันพี่น้อง มันจะแซ่บบ่จ้า ซิมก่อนจ้า กลมกล่อม กลมกล่อม เอาผักใส่กันพี่น้อง ผักหลายก็เฮ็ดสองหม้อจ้า คลิปนี้อาจสิยาวนะจ้า เบิ่งเพลินๆ เนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปเก็บในผักเสี้ยนจ้า พวกนี้ยุบลงเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำกันพี่น้อง อ่อมไก่ฮ้อนๆ อ่อมไก่ฮ้อนๆ จ้า มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ แซ่บอีหลี ปิดไว้เก้อ ยายสิเปิดเอาข้าวคั่วใส่พี่น้อง ยายมักเอาข้าวคั่วใส่แกง เพิ่น เห็นบ่ ข้าวคั่วเด้นี่ เพราะว่ายายเฮ็ดน้ำ 2 ช้อนชา เฮ็ดน้ำข้นๆ หอมข้าวคั่ว เฮ็ดอุลัวอุลัว แซ่บๆ พี่น้อง มาเด้อจ้า เบิ่ง แซ่บเด้อบาดนี้ ป๊าด มาเด้อ มาเด้อ กินแล้วจั่งค่อยไปเก็บเห็ดไปเที่ยวพี่น้อง มา มา มาโฮมกัน <laughs> มื้อวานนี่ก็สองหม้อเด้ เพราะว่าต้องแกงยามช่วงมีผัก ยามเก็บเห็ดมันจั่งค่อยง่าย เน้นผักพี่น้องเอ้ย เน้นผัก ส่ำนี่ล่ะ คั่วใส่ไตไก่นำ ไตไก่ ใส่น่องไก่ เนี่ย ส่ำนี้ก็แซ่บพี่น้องเบิ่ง แซ่บๆ จ้า มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำยายพี่น้อง มา มาพี่น้อง แล้วๆ จ้า เสร็จแล้ว เป็นตาแซ่บบ่หน้าตาแกงไก่อ่อมไก่ใส่ผักชี ปลูกแล้วก็เฮ็ดกินนะจ้ะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดแบบนี้ซุปียาย ยามมีผัก แกงแช่แข็งไว้พี่น้อง ยามเก็บเห็ดมาก็อุ่นกิน กะมื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้า เมนูอ่อมไก่ตามภาษาอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ไปอยู่ไสก็บ่มุมอาหารบ้านเจ้าของ กินอาหารฝรั่งก็บ่อยู่ท้องดอกพี่น้อง บางครั้งก็กินเป็นหมู่เพิ่นซื่อๆ มื้อใดกินอาหารฝรั่งเที่ยวกินแต่ข้าวแหมพี่น้อง บ่อยู่ท้อง แกงแบบนี้ล่ะกับข้าวเหนียว ย่างป่าฮอดไสฮอดถึงกันพี่น้อง โอ้ย งามดอกไม้เนาะ หน้าดอกไม้ก็งามพี่น้อง ยายสะออนดอกไม้ สะออนจ้า <laughs> มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำยายส่ำนี่แหละจ้า บากขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า สุผู้สุคน มาเด้อ กินข้าวนำยาย